ไปแล้วถูกไหม ข้อสองนี่สิข้อสองนี่สิ
อืม เออต้องเรียน
stop and study <laughs> เขาไม่ได้หยุดแล้วมาเรียนก่อนว่าเขาต้องทำแบบนี้ไง
อ่าอ่า
พอไม่หยุดแล้วเรียนเขาก็ทำตามของเขาหรือเขาอาจจะไม่ทำด้วยซ้ำไปเอางี้ดีกว่า จริงไหม ถูกไหมพอเขาไม่ทำเขาก็ เขาก็ไม่ได้อะไรไงเขาก็เหมือนจะมาโกรธเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าหลังจากข้อหนึ่งเขาจบแล้วเนี่ยอยากให้เขาทำข้อสองคือเขาต้องมาเรียนก่อนฮะแล้วเราอาจจะตอบเขาได้แบบเต็มที่เลยนะนี่นี่ที่เมื่อกี้คุณจิ๋มแค่โชว์นะแต่ว่าผมโชว์ให้ดูอีกทีนะไอ้นี่แหละ ตัวนี้แหละนี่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 ข้อนี้แหละครับนี่ข้อนี้แหละ นี่ครับ เราก็ขอดูหน่อยสิครับเพื่อน <laughs> ทำไปนานแล้วเพื่อนเอาไหนเพื่อนเขียนผังให้ดูหน่อยดิ อ่าดูดีนะเดี๋ยวผมจะเจอเพื่อนผมจะพูดอย่างนี้เพื่อนเขียนผังให้ดูหน่อยดิเพื่อนเพื่อนเพื่อนแนะนำเพื่อนไปกี่คนแล้ว ไม่แนะนำเลย อ้าวแล้วเพื่อนไม่ได้ตังค์พี่จะโทษใครอ่ะ เอาตัวชี้มาเข้าใช่แต่เพื่อนไม่แนะนำใครเลยก็ไม่ได้ตังค์ใช่ไหมคือเราสามารถดูได้เลยไงครับว่าเขาแนะนำใครหรือไม่ได้แนะนำใคร หรือเขาแนะนำไปแล้วมันฟันหลงฟันหลอที่ไหนใช่ไหมเราก็แนะนำก็ได้ไง แต่ถ้าเขาไม่มีแผนที่นะไอเราเองก็ไม่มีแผนที่นะเขาบอกทำแล้วไม่ได้ตังค์เลยอ่ะ ไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะมันไม่ได้ตามนี้ไงถ้าตามนี้นะยังไงยังไงก็ได้ตังค์ งั้นเขาต้องหยุดแล้วก็มาศึกษาให้ถูกไง จะมีจิ๋มโชว์ให้ดูใช่ไหมศึกษาแล้วก็ตั้งหลักให้ถูกแล้วแล้วเอาจริงนะเราช่วยกันช่วยกันดัน auto ship อย่างเดียวเลยนะแล้วก็เติมคำในช่องว่างนะครับไม่มีอะไรเยอะนะเติมคำในช่องว่างเขาอยู่นี่ใช่ไหมแนะนำเพื่อนสองคนใช่ไหมซ้ายขวานะแล้วก็ใส่ชื่อไปอันนี้แสดงว่าจบละเป็น manager เรียบร้อยเอาจากตรงนี้ก็ได้ฮะนี่นี่ manager เนี่ยเนี่ยเขาเติมเต็มคือคำในช่องว่างนี้ก็เป็น manager อีกคนเติมคำในช่องว่างก็เป็น manager ถ้ามี manager สองซ้ายขวาเราตกแต่งนิดหน่อยเราทำไมไม่ขึ้น director ครับ จริงไหมแล้วจาก director ก็ เรารู้อยู่แล้ว director ทำยังไง senior director ก็คล้ายๆกันนะครับใช่ไหมแต่วางซ้ายขวาแค่นั้นเองแล้วต่อไปเนี่ยถ้าเขาทุกคนเข้า auto ship แล้วยอดมันจะมา พอยอดมันจะมาเนี่ยยอดโดยตัวรวมไอ้ จี ซี วี อะไรเนี่ยนะ มันก็มาตลอด เงินก็เป็นไงครับได้ตลอด ทุกวันนี้เราต้องยอมรับนะคือเราในฐานะอันนี้ก็คนเก่าหมดแหละก็คือในฐานะ leader นะมันจะเกิดฟันหลอนี่ผมทำให้ดูเนี่ยท่าผมเนี่ย มันจะหลอตรงนี้ฮะ เราก็ต้องโทรไปหาคนนี้ไอ้คนนี้ก็ไม่โทรด้วยตอนเราต้องโทรเองไอ้นี่ก็หลอตรงนี้อีกเอามาวันเดียวก็หลอนี่หลอนะมันหลอนเหลือเกินนึกออกไหมมันทำไมเหนื่อยอย่างนี้แหมเนี่ยต้องโทรกันทุกอาทิตย์เลยแล้วเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก็วันอาทิตย์แป๊บหนึ่งก็วันอาทิตย์ใช่ไหมแต่ถ้าทุกคนเข้า auto ship หมดโอ้โหเราสบายใจ จบได้เลย จริงไหมเราจบได้เลยเรารู้ว่ามันดีแต่มันก็ต้องขายเดียเยอะหน่อย แต่ขายเดียทีเดียวนะถ้าเขายอมซื้อไอเดียเราทีเดียวนะเขา auto ship ยาว จริงไหมแต่มันต้องขายดี เพราะฉะนั้น stop and study ไงฮะให้เขามาฟังก็ได้บางครั้งแล้วเราพูดเองใช่ป่ะที่เราพูดเองเขานึกว่าแหมจะรับผลประโยชน์จากเขาก็เลยพูดเยอะใช่ไหม เราให้ชาวบ้านพูด มาถึงให้คุณจีพูดเลย ให้เอย่าพูดเลยให้ให้ให้เนี่ยเนี่ยให้หมวดพูดเลย นึกออกไหมให้ใครพูดก็ได้ ไม่เป็นไรพูดแทนเรายิ่งดี เราไม่พูดเองดีกว่าพูดเองแต่หน้าที่เราคือหลังจากเขาพูดแล้วเนี่ยเราก็ เสริม ถูกทางแล้วล่ะครับที่พี่หมวดพูดใช่แล้วล่ะครับทางนี้แหละใช่แล้วก็ <laughs> กำชับลงไปเลยเขาก็จะบอกอ๋อใช่ใช่ใช่อย่างเงี้ย ช่วยนะครับถ้าเราช่วยกันนะคือคือผมมีความคิดว่า เราสร้างโมเมนตัมได้ แต่ขอให้ถ้าเดินออกไปจากห้องนี้จำอะไรไม่ได้ไม่รู้ไม่ชี้ก็เข้า auto ship นั่นเอง ไม่รู้ไม่ชี้เข้า auto ship ถ้าทุกคนไม่รู้ไม่ชี้เข้า auto ship หมดนะรวยเลยเนี่ยจริงก็คนนี้ก็ไม่รู้ไม่ชี้เข้า auto ship อ่ะ
คุณไม่รู้
อันนี้ก็ไม่รู้ไม่ชี้ก็เข้า auto ship อ่ะนี่ก็ไม่รู้สรุปคือได้ตังค์แบบไม่รู้ไม่ชี้
Auto ship
แต่แผนมันจัดการนี่เองเนี่ยนึกออกไหมเก็บยอดให้ทุกเม็ด ใช่ไหมเขาเก็บยอดให้ทุกเม็ด
บอก บอกบอกหมวดว่าถ้าทุกคน auto ship หมดหมวดรวยสุด
เออไม่รู้ไม่ชี้หกพันคนเข้า auto ship หมดก็โอ้
หกพันคน
หมดไปไกลเลยจริงไหม เพราะฉะนั้นเรา
ต้องบังคับด้วย
ไม่รู้ไม่ชี้ดีกว่ารู้ชี้นึกออกไหม
ต้องใส่วงเล็บว่ารวยแบบถาวร นี่คือถาวร
บางทีถ้าไปรู้เยอะเนี่ยพวกก็แบบโอ้ยนู่นนี่นั่นเยอะเอาแบบไม่รู้ไม่ชี้เข้า auto ship แล้ว แล้วก็เรียงไปเรียงมาตามธรรมชาติแล้วมันแล้วเวลามันมันดันขึ้นมายังไงยอดก็มา
ประเทศไทยรวยเลยเนาะ
ใช่คือ
คนละหมู่บ้านหมู่บ้านนะตามบนตามบนมาเข้า auto ship
เออ
เออแล้ว
หมดนี่นะ
เออ
แล้วลองลองลองคิดว่าตอน
โอ้โหโครงการนี้
สบาย
แรกสมมติ
สุดยอดเลยพี่
นี่นี่คนรวยคนที่สอง
อ่ะ